สวัสดีเพื่อนๆครับผม <laughs> ช่วงนี้กำลังมาแรงนะกับศัพท์ แบบ Gaslighting นะครับ งง Gaslighting มันแปลว่าอะไรนะครับเห็นเขาพูดกันนะครับ หลายคนงงเนาะพี่เข้มก็งงอ่ะ คือเรียนจิตวิทยาเรียนมาแบบว่า4ปีใช่ไหม แล้วเรียนมาจนจบนะ จนไม่มีงานทำ <laughs> คนอื่นเขาเรียนจบแล้ว <laughs> ทำงานนะ เรียนจบแล้วพี่เข้มไม่มีงานทำนะ ก็เลยเป็นหมอดูเรียนจิตวิทยาแต่ว่าไปเป็นหมอดู <laughs> ก็เลยรับงานไปจ็อบๆ ก็คือจบมาหลายปีแล้ว เพิ่งมาได้ยินคำว่า Gaslighting คือต้องบอกก่อนว่ากับอีคำเนี้ย ถามว่าคนที่ไม่รู้จักมันนะถือว่าโง่ไหม ถือว่าผิดไหมนะ ต่อให้เรียนจิตวิทยามาก็ตามเลยนะ เพราะมันคำศัพท์ที่แบบ ชาวหมู่ ชาวแก๊ง ชาวคณะจิตวิทยาเขาพูดกันบ่อยนะครับ พี่เข้มมองว่ามันไม่ผิดเลยนะ ก็ในหลักสูตรมันไม่มีเขียนน่ะ ไม่งั้นมันก็ต้องเขียนแล้วในตำราเรียนพี่เข้มอะนะเรียนมาตั้ง4ปี แล้วก็วิชาเรียนของพี่เข้มนี่เด็ดๆดีๆทั้งนั้นนะ พี่เข้มเลือกลงแต่วิชาที่แบบ เจ๋งๆนะ ทั้งที่ตัวเองก็คือเรียนไม่เก่งนะ แต่ไปเลือกของยากทั้งนั้นเลย <laughs> มันไม่มีนะครับ มันเพิ่งมาทีหลังเนี่ย แล้วมันเพิ่งมาบูม แล้วมันก็มาบูมมากในช่วงนี้นะครับ ของปีนี้ ปีนี้คือปีที่พี่เข้มอัดคลิปนะ ไม่ใช่ปีที่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนะ <laughs> ใครเข้ามาดูแล้ว โอ้ยมันฮิตไป2ปีที่แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูวันที่นิดนึง นี่คือคำว่า gaslighting ในความหมายจริงๆเนี่ย มันก็คือประมาณว่าทำร้ายจิตใจ โกหก ตลบตะแลง ปิ้นป้อน แบบว่า โยนความผิดอะไรพวกเนี้ย มันเป็นความหมายพวกนี้รวมๆกัน คือรากของคำศัพท์เนี่ย มันมาจากละครนะ ละครหรือภาพยนตร์ หรือภาพยนตร์เวทีเนี่ยพี่เข้มไม่แน่ใจ แต่ว่าสื่อบางแหล่งเขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์นะ เรื่อง gaslight นะครับ แก๊ส คือคนสมัยก่อนน่ะ ฝรั่งอ่ะ เขาจะจุดตะเกียงกันเวลานอนนะ gaslight ก็คือแบบ ตะเกียงอ่ะ แสงตะเกียงอ่ะ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นโดยที่ว่ามันมีความสัมพันธ์ คู่บ่าวสาวนะครับ ทีนี้ คู่บ่าวเนี่ย คือผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้เป็นพระเอก แต่ว่ามันเป็นตัวโกงนะ มันจะมาฮุบสมบัติอีผู้หญิง ก็คืออีนางเอกของเรื่อง ทีนี้ มันก็เลยปั่นหัวว่า เฮ้ยเนี่ย ไอ้ตะเกียงเนี่ยมันก็ส่องสว่างปกตินะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือหรี่ตะเกียงนะครับ ผู้หญิงก็คือตอนแรกๆก็ไม่เชื่อหรอก โอ้ยฉันบ้า เสียงแสงตะเกียงอะมันหรี่นะ ทีนี้ โดนปั่นประสาทปั่นหัว จนผู้หญิงก็เริ่มมีความเซลฟ์ดาวน์นะครับ เริ่มสงสัยในตัวเอง และคิดว่าตัวเองบ้าไปนะ ผู้ชายก็จะยึดมรดก โอ้ผู้หญิงนี่คือบ้านรวยนะครับ ก็คือ โอ้ยผู้ชายในเรื่องนี้เนี่ยมันชั่วจริงๆนะเพื่อนๆนะ เวลามันเกิดถี่ขึ้นเกิดบ่อยๆผู้หญิงก็คือเริ่มไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้บ่อยมาก ในชีวิตจริงแล้วก็มีคนมาปรึกษาปัญหาความรักปัญหาคู่ชีวิตกับพี่เข้มเนี่ย มันเจอปัญหานี้กันบ่อยมากนะ ผู้ชายนี่บางคนมันนิสัยอย่างนี้จริงๆนะแต่ผู้หญิงบางคนก็เป็นนะต้องบอกเลยนะครับคือปั่นหัวนะครับ ใน ยุคก่อนหน้าของเรามันก็มีคำศัพท์ที่เรียก แยกออกมานะคำว่าปั่นหัวคำว่าอะไร dominate ก็ได้นะคือครอบงำอย่างเงี้ยคนพวกนี้ แล้วก็คำศัพท์ที่ใช้กันบ่อยๆก็คือ toxic relationship ซึ่งพี่เข้มเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ พวก narcissist อะไรพวกนี้ก็จะเป็นนะครับพวกนี้ตลบตะแลงปิ้นป้อนนะ เขาบอกว่าพฤติกรรมของคนพวกนี้มันก็จะมีรวมๆกันดังนี้คือ บิดเบือนความจริงอันนี้เราเห็นชัดเจนเลยคือคนพวกนี้มันบิดเบือน แสงตะเกียงมันหรี่ไปแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยก็ไม่ได้ปิดแสงตะเกียงอะไรเลยมันก็อยู่ปกตินะ ผู้หญิงก็คืองงก็โดนปั่นหัวซ้ำๆเหตุการณ์นี้เคยเจอไหม บางทีคู่รักของเราเนี่ย บอกว่าไปอีกที่นึง แต่ตัวมันไปอยู่อีกที่นึง แล้วก็บิดเบือนความจริงบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการทำแบบว่า นอกใจหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับนี่คือการโกหกปิ้นป้อนนะครับบิดเบือนความจริงนะครับ อันนี้พบบ่อย แล้วก็เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นความหมายของ gaslighting นะครับ นอกจากบิดเบือนแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือ ปฏิเสธ ไม่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น และเผลอๆนะครับมันก็จะมาคู่กับอีกข้อหนึ่งก็คือ โยนความผิดให้เรา เป็นเพราะว่าเธอสิเช็คโทรศัพท์นะพอเราจับได้เธอน่ะเช็คโทรศัพท์ฉัน ไอเรื่องที่มันมีชู้ มันก็เลยดูเบาลง เพราะว่าเราไปเช็คโทรศัพท์มัน <laughs> ตรรกะนี้งงๆอยู่แต่เชื่อเถอะว่ามีคนมาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มบ่อยมากในเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกผัวเลือกเมียนะครับเลือกแฟนนะเพื่อนๆก็ ต้องดูตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกอันนึงคือทำให้มันเป็นเรื่องไม่สำคัญเรื่องนี้นี่น่ากลัวที่สุดนะ เห็นว่าเหมือนมันจะเบาๆแต่ไม่เบานะเรื่องนี้น่ากลัวโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ถ้าเกิดว่าคุณ ป่วยหรือคุณเป็นอะไรเนี่ยแล้วคนรอบข้างบอกโอ้ยมันโหแค่นี้เองมันเป็นสำออยนะครับ นี่น่ากลัวนะคุณได้แฟนที่ terrible มากครับ คืออย่างนี้ไอ้ความว่า gaslighting เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกโรแมนต์นะที่จะทำได้นะครับแฟนกันเพื่อนกันบางคนก็ทำ บางคนพ่อแม่ทำสู่ลูกอันนี้อันตรายมาก และข้อแรกเนี่ยเป็นบ่อยคือทำให้มันเป็นเรื่องไม่สำคัญ และบางคนทำโดยไม่รู้ตัว แต่มันมีปริมาณนิดๆก็ไม่เป็นไรนะ เพราะพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไง โอเค อันนี้เราก็อนุโลมให้นะครับ พ่อแม่เราก็เป็น นะ พ่อเราก็เป็น แม่เราก็เป็น แต่ว่ามันอนุโลมได้นะครับ แต่ก็ต้องบำบัดกันพอสมควรเหมือนกัน <laughs> แต่มันก็มีบางคนเป็น แต่บางคนน่ะ คือละเลยสุขภาพจนเกินไปนะครับ ลูกไม่มีข้าวกิน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องได้รับการรักษาพยาบาลเนี่ย แต่ดันมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆ แกอย่ามาสำออยได้ไหมอาการโรคแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ยนะ จะโดนบ่อยนะครับ พวก ซึมเศร้าอะไรพวกเนี้ยนะ ที่ต้องไปหาหมอต่างๆนะครับ จิตเวชจิตแพทย์ต่างๆ เขาก็จะ คนอื่นก็จะมองว่า โอ๊ย นี่แกสำออยเกินไปหรือเปล่าฮะ อย่างเงี้ยนะครับ พูดทำมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอย่างเงี้ย ก็โดนทำให้เป็นเรื่องไม่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยว่าบางคนทำ แต่บางคนไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะข้อหนึ่งเนี่ยมัน ขอบเขตมันกว้างนะครับ แต่ถึงยังไงก็ไม่ควรนะครับ ถ้าเรารู้ตัวแล้วก็พยายามอย่าทำเนาะ ความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็โดน ทีนี้ <laughs> ถึงตาที่พี่เข้มพูดบ้างเนี่ย พี่เข้มเคยเจออะไรไหมนะครับ เนี่ยพี่เข้มเคยเจออยู่เหมือนกันนะ คือประมาณว่าพี่เข้มแบบ ไม่ชอบเพื่อนกลุ่มนึงอ่ะ คือมันแบบมันดูถูกอ่ะ มันลดคุณค่าความเป็น คนของเราใช่ไหม มัน toxic แล้วพี่เข้มก็พูดว่า เอ้ย มันแบบไม่ชอบเลยอ่ะ และเนี่ยพี่เข้มก็จะโดนแบบเนี้ย ว่า เอ้ย อย่าไปคิดมากได้ไหม แกก็คิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ blame กันไป blame กันมานะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องรู้ตัวว่า เพื่อนกลุ่มนั้นเราต้องเดินออกมานะ แต่ตอนนั้นเลยเนี่ยที่พี่เข้มเจอเนี่ย พี่เข้มยังไม่ได้เรียนจิตวิทยาเลย นะ ตอนนั้นน่ะ เข้ามหาลัยครั้งแรกคือพี่เข้มเป็นเด็กซิ่วนะ คือไปเรียน major ภาษาญี่ปุ่น เรียนมหาลัยนั่นแหละ เรียนมหาลัยเดียวกันครับ อันนั้นแหละ ที่เรียนจิตวิทยานั่นแหละ ก็ เจอเพื่อนกลุ่มนั้น พี่เข้มก็เลยต้องห่างออกมานะครับ พี่เข้มรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่โดนนะครับ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความเซลฟ์ดาวน์ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ หนึ่งละ สอง คือคุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่า คนอื่นเขาดูตัวใหญ่กว่าคุณหมดเลยอ่ะ คือไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆตัวผอมแล้ว คนรอบข้างมันกินเยอะมันก็อ้วนนะ ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ คนรอบข้างตัวใหญ่กว่าคุณนี่หมายถึงว่าในเชิงอำนาจอ่ะ ในเชิงความรู้สึกฟีลลิ่งของคุณอ่ะ ทุกคนตัวใหญ่กว่าคุณหมดเลย นะ อันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย คุณสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของคุณไป คุณรู้สึกว่า คุณต้องยอม เป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่ได้อยากเป็นน่ะ เหมือนเราต้องแสดงหนังตลอดเวลาและนั่นไม่ควรจะเป็นบทของเราอะ คุณไม่ได้โชว์ them your true color คุณไม่ได้แสดงให้เขาเห็นถึงสีสันที่แท้จริงของตัวคุณนะ คุณวิตกกังวลว่าจะทำให้คนอื่นถูกใจหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตอนเด็กๆพี่เข้มเป็นเนาะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อ toxic มากนะ วันนี้เรานินทาพ่อใช่ไหม <laughs> ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ว่า เราจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ เพราะเวลาที่เขา ไม่ถูกใจเราเนี่ย เขาน่ากลัวมากนะ เขาจะทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนเราจะตายได้ในเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เขาจะโวยแบบมันเกินเบอร์มากๆนะครับ คนพวกนี้ คุณอาจจะเจอในพ่อแม่ของคุณ คุณอาจจะเจอในเพื่อน คุณอาจจะเจอในแฟน อันนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับ มี self-doubt นะครับ คุณจะดูเป็นคนโลเล แล้วพอเวลาคุณโลเล คุณก็โดนกล่าวว่าคุณเป็นคนผิดที่โลเลครับ อยู่ใกล้คนพวกนี้นี่คุณจะป่วยนะ บางคนป่วยนะครับ บางคนไม่ป่วยนี่ก็โอเคไป แต่บางคนเนี่ยมันป่วยได้เลยนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะติดคำพูด ขอโทษอย่างเงี้ย คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่เพื่อนๆคุณก็มีเยอะแยะฝูงชนนะครับ แล้วคุณก็รู้สึกไม่ชอบตัวเอง รู้สึกผิดหวังนะครับ โอ้ยอาการคล้ายๆคนเป็นโรคซึมเศร้า นะ <laughs> ไม่ใช่อาการขอโทษ อาการมันจะเป็นอีกแบบนึง แต่นี่คือมีความคิดอะไรคล้ายๆคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ พยายามเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์นั้นนะครับ นะ แล้วก็ พยายามมองทุกอย่างให้เป็นเหตุผล แต่อันนี้มันยาก คุณต้องเจอกัลยาณมิตรนะ ต้องเจอคนนอกกลุ่มที่มีความเห็นใจนะครับ ถ้าคุณเจอจากแฟนจากเฟิร์นอะไรเนี่ย คุณพยายามขอความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณโดนแฟนทำร้ายเนี่ย อย่างที่พี่เข้มย้ำในหลายๆคลิปว่าอย่าเพิ่งไปรีบบอกเลิกมัน เพราะบางคนเนี่ยมันทำร้ายคุณ แล้วมันก็โยนความผิดมาให้คนที่โดนทำร้ายด้วย มีเยอะแยะเลยนะครับ ออกข่าวก็เยอะแยะนะครับ ดังนั้นคุณค่อยๆออกมา แล้วก็กระซิบเพื่อนไว้ว่า ฉันน่ะจำเป็นต้องอยู่เพราะเหตุผลนี้ว่า ตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ย คือมันขู่ฆ่า ก็เลยจำเป็นต้องอยู่แต่ออกแน่นอน เธอไม่ต้องกลัวว่าเธอจะต้องกินอาหารหมาเพดิกรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้ความมั่นใจกับเพื่อนนะ แต่ก็ขอกระซิบลับๆนะ แต่จะพยายามค่อยๆปลีกตัวออกมา จะมีแผน จะมีสเต็ป มีขั้นตอน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดีดตัวออกมาได้เร็วเท่าไหร่ แล้วมันจะไม่ตามมาหรืออะไรเงี้ย คุณก็รีบดีดออกมาเลย นะ คุณก็ไม่ต้องรอจังหวะว่าต้องรออันนั้นพร้อม อันนี้พร้อมนะครับ ดีดออกมาเลยได้ก็จะดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นบทความเล็กๆน้อยๆนะพี่เข้มนำมาฝากนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เชื่อไหมเพื่อนๆ channel ของเราเนี่ย เปิดมาแต่ละคลิปเนี่ยพี่เข้มรู้สึกได้เลยว่า energy ต่างกันนะบางวันพี่เข้มจะใช้น้ำเสียงแบบว่าโอบอุ้มวันนี้พี่เข้มใช้น้ำเสียงแบบว่าคนนินทากันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกำลังแบบเมาส์กัน ใครชอบแบบไหนอ่ะคอมเมนต์เอาไว้บ้างนะเผื่อพี่เข้มจะได้ปรับปรุงนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบมันไม่ชอบตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เข้มก็พยายามปรับให้ นะเพราะบางคนบอกว่าพี่เข้มเล่าไม่น่าสนใจ <laughs> พี่เข้มพยายามปรับอยู่เพราะช anel นี้เป็นช anel ใหม่นะครับ ถ้าอย่างช anel อีกช anel นึงอย่างช anel บ้านอาคมอ่ะพี่เข้ม ชินแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ช anel เนี้ยเป็นช anel ใหม่จริงๆก็เลยทำตัวไม่ถูกนะ หวังว่าเพื่อนจะชอบนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะช่างเข้ม พี่เข้มจะซ่อมหัวใจให้เพื่อนๆซ่อมความรักให้เพื่อนๆใครมีความรักพังๆความสัมพันธ์เยินๆเนี่ยลองเอามาเข้าอู่ดูความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันยังสามารถซ่อมและไปต่อได้แต่ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันจะมีวิธีอื่นก็คืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรหรือว่าตัวเครื่องก็ไม่ต้องตกใจนั่นคือการ transform ของชีวิตเท่านั้นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปนะครับสวัสดีด้วยนะเพื่อนนะ